สะใจนอนหลับบ่เนาะ
อืม
กินกินก่อนนอนอย่างดี
ของร้อนนะว่ากินหลายก็บ่ดีเดะ
อืม
เอาอีหลี
ก็นั่นแหละ
มันสิอิ่ม
<laughs>
เนาะพี่น้อง
สวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้พามากินมักทุเรียน กินก่อนนอนได้มื้อนี้นี่ พี่มนต์เพิ่นซื้อมาอันนี้ ลูกเดียวได้นี่พี่น้องสองโลแม่นบ่เฒ่า
สองโลเก้า
สองโลสองโลเก้าเกือบสามโลเอวกินไปแล้วผู้หนึ่งผู้บักไงถือว่าได้หลาย อันนี้คือลูกเดียวได้ทั้งหมดหาผู้พี่น้อง มา กินโลดบัดทีนี้ซิมแล้วแซ่บๆหวาน อืม แต่ว่ามากรอบพี่น้องมาแบบสุกแต่บ่ได้ถือว่าเละมาก
กิน กินให้สมอยากเด้อ
<laughs> อืมแซ่บ อืม สะใจ แซ่บอะ
กินนำแน่คู่นี่
อืม
เป็นตาแซ่บไหม
แซ่บอีหลีหวานหวาน
สวัสดีครับพี่น้อง
อืม
ใส่บ็อกเซอร์ <laughs> บ่เห็นดอกคือเนาะ
เอาออกเนี่ยถุงมันกับแก๊บ หวานอะหวานหวานเลยแหละ
อืม อืม
อืม
หวานดีไหม ถ้าอยู่บ้านก็กินกับข้าวได้เสยเลยพี่น้อง
อืม
<laughs> อืม
สะใจอ่ะ
อืม
แซ่บ เจ้าสั่งออนไลน์มื้อนั้นโอ้ยเสียดายเงิน
เฮ็ด อืม
สั่งออนไลน์เขาสลับหน่วย หน่วยดิบหน่วยอ่อนแล้วก็มีผู้ที่กินได้ผู้เดียวพี่น้องเสียดายเงินคักอันนี้ซื้อไปเป็นลูกเราเลือกเองได้
อืม
อืม
แซ่บ
เนาะ
อืม อืมพี่น้อง ถ้าอยู่แถวบ้านเราเนาะเฮ็ดของหวาน
ข้าวเหนียวอะ
เออข้าวเหนียวข้าวเหนียวทุเรียน อืม
อืม สะใจนอนหลับบ่เนาะ
อืม
กินกินก่อนนอนอย่างดี
ของร้อนนะว่ากินหลายก็บ่ดีเดะ
อืม
เอาอีหลี
ก็นั่นแหละ
มันสิอิ่ม
<laughs>
เนาะพี่น้อง โอ้ยปาก
เล่นมุกว่ะไปเล่นตลกซะไป
อืม อืม
อืม คือกินผู้เดียวอิ่มเลยอ่ะ จะดูดกระดอกกระเดือ
มันแซ่บเนาะ
สะใจอ่ะร้านเนี่ยร้านไหนเนี่ย
<laughs> อยู่ข้างๆวันเดอร์
อ๋อ
อืม ร้านผัวเมีย
อืม
อืมเบิ่งติพี่น้อง ใหญ่ติ ซื้อมันต้องซื้อหน่วยใหญ่ๆ
หวาน
คู่ใหญ่ๆเนื้อมันแน่นแน่นดี
อืม
อืม
แซ่บซ้ำเนี่ยแซ่บบ่มักกรอบ
อืม
กรอบแล้วมันบ่ค่อยหวานบ่มัก อืม
ซื้อมาให้เพิ่นกินมื้อนั้น
กินไปจมไป
<laughs> เสียดายเงินคักติ มาเด้อพี่น้อง ทุเรียนนำกัน
อืม
<laughs> อืม
อร่อยมาก
อืม อืม
มันไม่แก้วบ่
หือ
มันไม่แก้วบ่
บ่ได้ถือแก้วมา เอาแก้วกินน้ำบ่
ขวดน้อยให้กัน แซ่บ หวานมัน จั่งซี้ได้ไหม สมกับกินบักทุเรียน ถูกใจคัก โอ้ย
อืม
เป็นได
กินน้ำก่อน
คิดฮอด คนอยู่บ้านเด้เนาะ
อืม
<laughs> อยากให้กินนำแซ่บ
มื้ออื่นมันก็สิเบิ่งคลิปเรา เด้อ
มาเด้อพ่อกับแม่
<laughs> มาเด้อครับ
<laughs> กินเพื่อ เดี๋ยวบ่มีโอกาสได้กลับบ้านไปซื้อให้กินจักเทื่อเนาะ
อืม สั่งออนไลน์ก็บ่คือมันอัน
เราเลือกบ่ได้
ต้องส่งเงินไปให้ซื้อเอาเอง ซื้อกินเอานี่
มันเลือกบ่ได้ ถ้าเขาสิส่งไปให้เราแนวใด
อืม อืม กินส่ำนี้ก็สิอิ่มแล้วพี่น้อง
เริ่มอิ่มแล้ว เนาะจัดต่อเจ้า
อืมเมื่อกี้ข้อยกินส้มตำข้อยเด้
<laughs> หวานมัน กินผู้เดียวก็อิ่มแล้วพี่น้อง
อืม
อ่ะโอ้ไง
อืม
อืมอืม อืมอิ่มเลยเก็บไว้
พอบ่อิ่มบ่
ว่าสิไปต้มไก่แล้วบัดนี้
มา
เดี๋ยวแบบยำยำหิวมันกินจั่งแซ่บเสียดาย
อืม เดี๋ยวไปต้มไก่กันพี่น้อง
ต้มไก่ครับ
กินข้าวแลง
หนึ่งหนึ่งข้าวต้มไก่
อืม
บ่ทันได้กินข้าวอยู่
กินส้มตำกิน ทุเรียนมันบ่แล้วข้าว
แม่น
<laughs> บ่ไป เฮ็ดแนวกิน กินแลง เอา ลาพี่ลาน้องพาพี่พาน้องมากินทุเรียนมื้อนี้
ละพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมหรือว่าเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากอีกช่องนึงเนี่ยก็แล้วกันพี่น้องช่องพี่ม่อนม่อนบ่าวอีสานพากินกับเขาไปเป็นกำลังแรงตึกแรงใจให้เฮาสองคนได้ ทั้งแฟนเพจ
ครับผม
Facebook ก็ชื่อเดียวกันกับ
อืม
YouTube แล้วพี่น้องทั้งแอ๋วชวนกินแซ่บนัวแล้วก็แฟนเพจ Facebook ม่อนบ่าวอีสานพากิน ก็เฮ็ดเพจทั้งสองช่องคือกัน เพื่ออนาคต
ผม
อยากขายของ
<laughs> ผมยาวสิส่ำกันล่ะพี่น้องจักหน่อยสิแต่งแต่งหญิงเข้าช่องคือกัน <laughs> เบิ่งแหน่
เพื่อนสาวอย่างนี้บ่
บ่ได้ตัดผม บ่ได้ตัดผมจักเทื่อตั้งแต่พรกฉุกเฉิน
จักหน่อยร้านก็เปิดแล้วแหละพี่น้องโทรไปถามอยู่มื้อนั้นว่าเปิดร้านไปเพิ่นว่าบ่ทันได้กล้าเปิดอยู่ว่าซั่นพรกบ่ทันได้อันนี้
อืม
นั่นล่ะเหมือนเขาประกาศให้เปิดแล้วก็น่าสิเปิดได้แล้วแหละบ่กล้าซื้อแบตเตอรี่มาตัดให้เพิ่นพี่น้องย้านมัน
นี่หยัง
ได้ทรงที่แบบว่า
เฝ้าบ้านบ่
สกินเฮดได้แหละ เหลือผมนิดเดียว
เอาลาพี่ลาน้องเจ้า
พี่น้อง อ๋อ มีหยังคอมเมนต์ติชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวสองคน จะนำไปปรับปรุงพัฒนาต่อไปสำหรับมื้อนี้แอลกับพี่ม่อนก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้ามื้อหน้า
อืม แป๊บหนึ่งเห็นพี่น้องว่าคือบ่เฮ็ดช่องร่วมกันเลย อ่า อิหยังติดปากข้อยบ่ ที่เฮ็ดช่องแยกกันก็เพื่อกลับไปอยู่บ้านพี่น้องเพราะว่าผมคิดว่าช่องของผมสิเฮ็ดเกี่ยวกับการหาอยู่หากินอยู่บ้านจั่งซี้ช่องแอ๋วก็สิเป็นการการกินจั่งซี้นะก็เลยเฮ็ดเริ่มต้นไว้ตั้งแต่อยู่ตอนนี้ครับผมถ้ากลับไปบ้านก็สิ เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังจั่งซี้หาอยู่หากินประมาณนี้ก็สิเฮ็ดเป็นก็คือช่องของผมเองจั่งซี้นะ
อืมอาจจะคนละแนวพี่น้อง
อืม ครับเวลากลับไปอยู่บ้านแล้วแต่ว่าอยู่นี่ก็คือว่าตั้งต้นไว้จั่งซี้ก่อน เพื่อไปไปพู้นก็ไปเริ่มอยู่พู้นมันก็สิเสียเวลาไปนะพี่น้อง
แต่ว่าก็บ่ถิ่มการกินพี่น้องอาจจะผสมปนเปกันไประหว่างการกินกับวิถีชีวิตการอยู่บ้านจั่งซี้เนาะเกษตรเพิ่นมักอยากเฮ็ดแบบเกษตรอย่าไปเฮ็ดตามไร่ตามนาหากิน
<laughs> ครับผม อืม หาอยู่หากินจั่งซี้มักครับพี่น้องหาอยู่หากิน <laughs> มันไปบ่ได้เนาะอยู่อืมก็เลยเฮ็ดเริ่มต้นจั่งซี้ก่อนพี่น้อง
เออเฮ็ด แต่ว่าช่วงนี้ก็อยู่กรุงเทพแล้วพี่น้องมันเฮ็ดบ่ทันได้ได้อืมมัน นั่นแหละ ก็อาจสิกินคือเก่าแต่ว่าอาจสิน้อยลงแต่ว่าเพิ่นก็อยากเฮ็ดแนวนั้นแอ๋วก็สิบ่ถิ่มการกินพี่น้องก็ กินอยู่พี่พี่น้องหลายคนก็อาจสิเบื่อบรรยากาศแล้วแหละแต่ว่ามันก็บ่มีบรรยากาศฉากหลัง ธรรมศาสตร์ให้พี่ให้น้องเบิ่งเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนเข้ามาหลายคนเพิ่นก็เบื่อแล้วแหละบ่อยากเข้ามาเบิ่งเพราะว่ามันก็ถ่ายแต่ฉากเก่าๆอืมก็เข้าใจอยู่พี่น้อง
<chuckles>
ก็เข้าใจคนที่เขามาเบิ่งอยู่แต่ว่าคือว่าแล้วเราก็เฮ็ดงานกลับมาห้องชีวิตมันก็อยู่มีอยู่แค่นี้ที่ทำงานกับที่ห้องแค่นี้พี่น้องเพราะกรุงเทพมันก็บ่ได้มีบริเวณพื้นที่หรือว่าสถานที่ธรรมศาสตร์ เพื่อสิได้ไปถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆอาจสิเบื่อเราสองคนเลยแหละแต่ว่าก็ขอขอบคุณ
อีกอย่างถ้าไปถ่ายข้างนอกเราเราก็บ่แม่นช่องดังเนาะ
อืม
<chuckles> พี่น้อง ไปถ่ายข้างนอกไปถ่ายร้านนั้นร้านนี้มันก็บ่มันก็บ่คือจั่งซี้นะ
อืมก็คือว่าแล้วก็ยังอายอยู่พี่น้องมันก็บ่แม่นว่ามันบ่คือดอก
<chuckles> ส่วนหนึ่ง
เจ้าของก็บ่ทันได้กล้าปานใดอะนะ นั่นแหละ
ช่องเล็กๆน้อยๆติ
อืม
เอ้า สิลาแต่โดนๆนะ
นั่นแหละ
<laughs>
<laughs> จั่งใดก็ขอบคุณคันบ่มีพี่น้องก็บ่มาฮอดปานนี้ดอกพี่น้องยังบางคนก็ยังเข้ามาเป็นกำลังแรงใจกันตลอดเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับแอลกับพี่มนต์ก็ ขอบคุณเนาะ
ครับผม
<laughs> นั่นแหละไปแล้วพี่น้อง
เอา
เอาไว้เจอกันมื้อหน้าสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ